สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNeko Hobby กันนะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวง่ายๆกับตัวหุ่น เอ็ม จี ดับเบิลยู โอ Raiser นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะ แล้วก็หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถพูดคุยแนะนำติชมที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาดูรายละเอียดของ เอ็ม จี ดับเบิลยู โอ Raiser ตัวนี้กันเลย ตัวหุ่นตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะแค่ประกอบดิบเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาครับ เออ อยากลองทำอะไรใหม่ๆ ก็เลยมีการทำ เอ่อ ทำสีเพิ่มเติม แต้มสี แล้วก็ตัดเส้นขูดดีคอไปบ้างนะครับ แล้วก็พ่นเคลียร์แบบว่ากึ่งเงากึ่งด้านนะครับ มาเริ่มที่ส่วนหัวกันนะครับ ก็จะมีทำสีเพิ่มเติมนะฮะ ตรงร่องแก้มซ้ายและขวานะครับ ทำเป็นสีเงินทองอ่อนๆนะครับ ก็คือเอาเงินกับทองมาผสมกันนะฮะ แล้วก็ตรงใบหูกับตรงเขาอันเนี้ย ก็คือหุ่นตัวเนี้ยผมเพิ่มโทนสีขาวเทาไปอีกโทนหนึ่งนะครับ ก็เอาแบบมาจากสเกลของ อาร์ จี นะครับ เพราะว่า อาร์ จี เนี่ยโทนสีของมันจะมีสีขาวปกติก็คือแบบเนี้ยนะครับ สีขาวแบบนี้ปกติกับโทนสีขาวเทาๆนะครับ ก็คือลองทำแบบนั้นดูนะครับ แต่ว่าผลออกมาก็รู้สึกยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ความแตกต่างของสีที่ผมทำเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ <laughs> ก็คือตอนแรกก็กะว่าเอาเทาไปเลยดีไหม แต่เทาไปเลยผมก็กลัวมันจะเข้มไปก็เลยเอาสีขาวมาผสมนะฮะ มันก็เลยยังดูแบบ ธรรมดาอยู่นะฮะ เอ่อ จุดที่ต้องระวังนะครับ ตัวส่วนหัวเนี่ยก็คือตรงเขานะครับ ตอนใส่เขาลองประกอบอะผมก็ไม่ได้ใส่แน่ แต่พอตอนยัดเข้าไปประกอบเนี่ย ผมทำเขาสีเหลืองเนี่ยงอเกือบหักนะครับ ต้องระวังนะ ค่อยๆ เอ่อ ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ มันจะแน่นนิดนึง ค่อยๆกดเข้าไปนะ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัดเส้นนิดๆหน่อยๆนะฮะ ถัดมาที่หัวไหล่นะครับ สีเดิมของมันก็คือสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังเดิมๆอยู่ แต่ว่าตรงสีฟ้าอ่อนๆตรงนี้เนี่ย ผมอยากลองอะไรที่ดูหวานๆ <laughs> ก็เลยเออได้สีนี้เข้ามานะครับ แล้วก็มีแต้มสีตรงข้างในตรงนี้เป็นสีออกส้มๆแดงๆอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยโครงในอ่อนๆตรงนี้เนี่ยผมทำเป็นสีเงินนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดูนิดนึงก็แล้วกัน นี่ครับด้านในเนี่ยผมทำเป็นสีเงินอ่อนๆนะครับ ก็ยังไม่กล้าทำสีโครงในทั้งตัว อันนี้คือลองดูเบาๆ ถัดมาที่แขนนะครับ ก็จะมีทำสีเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะมีตรงเนี่ยฮะ ข้อมือตรงนี้เนี่ยทำเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ตรงข้อศอกตรงนี้ก็คือสี สีขาวเทาที่บอกไว้เพิ่มโทนสีขาวมาอีกโทนหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะเดิมๆนะครับ มีตัดเส้นเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยระวังเรื่องของเวลาพ่น clear ผมอ่ะจะยังไม่ใส่ชิ้นส่วน part clear ใสตรงสีเขียวตรงเนี้ยสองอันคือยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่าถ้าพ่น clear ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว part clear ใสตรงเนี้ยมันจะดูแบบมนๆนิดนึงคือคล้ายๆเป็นฝ้านะครับ ก็เลยจะเอามาติดตั้งตอนหลังสุดเลยนะครับ ถัดมาที่ body นะครับก็จะมีทำสีเพิ่มเติมก็คือตรง หน้าอกของมันนะครับเป็นสีขาวเทาแล้วก็ตรงท้องนะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีติด decal แบบขูดไว้นะครับนี่ครับตรงหน้าอกของมันแล้วก็ตรงหัวไหล่ด้านขวานะครับตรง ที่นั่ง cockpit นะครับก็จะเห็นนักบิน SetsunaFseiei นะครับอันนี้ผมก็ทำสีไว้ด้วยนะครับตรงนี้สามารถเปิดออกได้นะฮะนี่ครับ ก็จะเห็นนักบินอยู่ด้านในนะครับก็ทำสีแบบง่ายๆครับก็คือสี ชุดนักบินของมันออกเป็นโทนสีฟ้าเนอะสีฟ้าสีน้ำเงินเข้มนะครับจุดอื่นๆก็เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ ถัดมาช่วงเอวนะครับก็จะมีทำสีเพิ่มเติมก็คือตรงนี้นะครับออกเป็นโทนสีส้มเข้มนิดนึงนะฮะด้านข้างก็จะเป็นสีเทาให้มันตัดกับสีขาวนะครับนี่ด้วยนะครับส่วนจุดอื่นๆก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับมีตัดเส้นไปบ้างแล้วนะฮะ ถัดมาครับที่ขาครับก็มีทำสีเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีตรงนี้นะครับเนี่ยทำคล้ายๆเป็นสีเหล็กนะครับสีออกสีเงินทองนะฮะแล้วก็ตรงนี้ด้วยหน้าแข้งของมันนิดนึงตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็สีขาวเทานะครับก็ตรงนะฮะตรงนี้แล้วก็ข้างหลังด้านข้างตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นตรงนี้กับส้นเท้าของมันตรงนี้นะครับนอกนั้นก็จะเดิมๆนะฮะ จุดขยับของขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะงอได้เยอะนะนี่ฮะ งอลงมาได้เยอะมากนี่ครับประมาณนี้เลยนะฮะ ถัดมาครับ จี เอ็น ได นะครับก็จะมีทำสีเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่นะฮะก็จะมีโซนตรงล่างข้างล่างตรงนี้เนี่ยทำเป็นสีเงินอ่อนๆนะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นสีทองเข้มอีกนิดนึงนะครับให้มันดูตัดกันเบาๆ <laughs> นะครับก็โอเคมั้งนะฮะดูแปลกๆนะแต่ก็คิดว่าโอเคแหละสำหรับเราอะนะ ถัดมาครับที่ backpack นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเดิมๆนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็มีทำเพิ่มเติมครับก็คือตรงเนี้ย ตรงนี้ทำเป็นสี ฟ้านะครับแล้วก็คล้ายๆเป็นช่อง ท่อของมันเนี่ยก็ทำเป็นสีทองเข้มนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิด ได้ นะครับสามารถเปิดได้เพื่อที่จะเอาไปประกอบกับตัวยานโอไลเซอร์นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์ล็อกนะครับเปิด โยกตรงนี้นะฮะแล้วก็เวลาเราโยกขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราสามารถล็อกได้อ่าแต่เวลาล็อกก็ระวังนะครับอย่าไปขยับลงมานะเดี๋ยวมันจะหักนะครับเพราะอันนี้มันจะล็อกไม่ให้มันลงมานะระวังกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถปรับไปด้านหน้าได้นี่นะฮะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับส่วนตรงแกนของมันตรงนี้เนี่ยก็แค่ขยับขึ้นมาได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับอย่าไปขยับมากก็แล้วกันนะ ถัดมาครับ จี เอ็น Source สองนะครับก็ส่วนใหญ่จะเดิมๆซะส่วนใหญ่นะครับมีทำสีตรงวงกลมตรงนี้นะครับเป็นสีทองอ่อนๆนะครับทั้งด้านนี้และก็อีกด้านหนึ่งนะครับ จี เอ็น Source สองเนี่ยมันจะให้มาคู่หนึ่งนะครับนี่ฮะ ก็มีลูกเล่นก็คือสามารถ เป็นปืนได้นี่ฮะก็ดึงตรงด้ามดาบของมันออกมาแล้วก็สลับอีกด้านหนึ่ง นี่ฮะ แล้วก็ปรับ ตรงนี้ลงมา อ่านี่ฮะก็จะเป็นโหมดปืนละ ส่วนอันนี้นะครับก็คือ จี เอ็น Source สาม นะครับก็จะคล้ายๆดาบของ Exia นะครับ จี เอ็น Source หนึ่ง นั่นเองนะครับก็สามารถพับ เก็บแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปืนนะฮะ อันนี้ก็เดิมๆนะครับมีทำสีเพิ่มเติมก็คือตรงนี้นะครับเป็นสีทองนะฮะสีทองอ่อนๆนะครับ ถัดมาครับตัวยานโอไลเซอร์นะฮะตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้กะว่าจะทำสีเยอะนะฮะอันนี้เนี่ยตอนแรกกะว่าเออทำแค่สีขาวอีกโทนหนึ่งก็แล้วกันเนอะนะครับแต่ไปไปมาๆครับได้โทนสีฟ้าเพิ่มมาอีกสองโทนเลย <laughs> นะครับก็โอเค มันก็ดูแบบสดใสน่ารักดีนะฮะ แล้วก็จะมีติดดีคอแบบขูดไว้นะครับตรงลายตรงนี้ซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ทำเป็นสีสีขาวเทานะครับตรงช่องเปิด cockpit เปิดออกมาแล้วจะเห็นนักบินก็คือซาจินะครับซาจินั่งอยู่อันนี้ผมก็มีตัดเส้นตัวซาจิไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูใต้เครื่องกันนี่ครับ อ่าที่ใต้เครื่องเนี่ยผมก็ ทำสีไว้ด้วยนะฮะ สีเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับตรงตรงตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินแบบ สีปกติคือน้ำเงินแบบนี้นะครับตรงนี้นะผมก็ทำเป็นสีฟ้านะฮะข้างหลังด้วยนะครับก็อยู่ๆก็คิดครับเออถ้าสมมุติว่าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเราเห็นสีฟ้าเนี่ยมันจะดูแล้วแบบ เอ่อสดชื่นน่ะก็เลยลองทำใต้เครื่องให้เป็นสีฟ้าดูครับก็เลยผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โทนสีฟ้าอันนี้เนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะคือดูแล้วเนี่ยผมนึกถึง ไอติมสเวนเซ่นรสมิ้นท์ คือตอนแรกก็ไม่ได้กะให้เป็นสีแบบนี้หรอกแต่ว่าเออเออลองดูครับเอาสีฟ้ากับสีขาวมาผสมกันก็เลยได้สีแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เป็นโล่นะครับสามารถเอาไปติดที่ตัว โอไลเซอร์ เอ้ยเอาไปติดที่ตัว ดับเบิลโอ ได้มันจะเป็นโล่นะครับก็สามารถถอดออกมาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโทนฟ้าอีกอันหนึ่งอันนี้เป็น ฟ้า อ่อนๆมันจะไม่ฟ้าเหมือนเหมือนอันนี้ คนละฟ้ากันนะครับอันนี้จะดูฟ้า อีกแบบหนึ่ง <laughs> ก็จะบอกว่าตอนนั้นผสมสีแล้วรู้สึกว่าสีมันมันหมดมั้งครับแล้วจะให้เป็นสีแบบนี้เนี่ย มันต้องวางมันต้องหยอดสีให้เท่าๆกันใช่ไหมแต่ผมก็จำไม่ได้ว่าหยอดไปเท่าไหร่ผมก็เลยเออเออช่างมันเว้ยเผื่อได้สีใหม่ <laughs> ก็เลยได้สีแบบนี้มานะฮะโอเคอันนี้คือความจริงนะครับคือมั่ว <laughs> โอเค อ๋อแล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตอนแรกมันเป็นสีสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แต่อันนี้ผมทำสีส้มเพิ่มสีส้มเข้าไปอีกโทนนึงนะฮะ โอเคน่าจะหมดแล้ว ลูกเล่นของมันมีอะไรบ้างวะ ลูกเล่นอ๋องอตูดได้ครับนะงอตูดของมันนี่ฮะดึงออกมาก่อนนะดึงออกมา แล้วก็งอ พองอตูดแล้วมันก็จะมีเดือยที่เอาไว้ติดกับตัวด้านหลังของ ดับเบิลโอ Gundam นะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงปีกตรงนี้เนี่ยก็สามารถกาง พับขึ้นพับลงอะไรได้นะฮะ แล้วก็อ่า กางออกได้ด้วยนี่ฮะเออ แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะไปติดที่ตรงหัวไหล่ของตัว ดับเบิลโอ นะฮะ ถัดมาครับก็จะเป็น Beam Effect ที่เขาให้มานะครับก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับอันนี้อันใหญ่เนี่ยก็ใช้กับ จี เอ็น Source สามนะฮะก็ นี่ฮะใช้ไม่ยากก็สอดเข้าไปเลย นี่ฮะแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็สำหรับ จี เอ็น Source สองนะครับ อันนี้ของผมเบี้ยว <laughs> น่าจะเก็บไว้นานครับอันนี้เก็บไว้นานแล้วก็น่าจะโดนความร้อนสะสมนะฮะมันก็เลยเบี้ยวหรือไม่ก็อาจจะโดนทับนะครับ นะแต่โดยรวมก็โอเคช่างมันนะส่วนอันนี้ก็ยังโอเคอยู่เบี้ยวนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้กับตัว ตัวดาบเก็บอยู่ที่กระเป๋าหลังนะฮะ นี่ครับ ครบแล้วนะครับถัดมาครับพวกนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เหลืออยู่นะครับก็จะมีพวกอะไหล่สำรองด้วยนะฮะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวถังเก็บพลังงาน จี เอ็น Condesa นะครับให้มาคู่หนึ่งก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้นะฮะ อันนี้เนี่ยก็เอาไว้ยึดกับตัว ปีกของ O-Raiser เข้ากับตัวหุ่น ดับเบิลโอ Gundam นะฮะตอนประกอบร่างกัน สองชิ้นนี้นะครับก็คือเอาไว้ติดกับตัว จี เอ็น Source สอง เข้ากับเอวของตัวหุ่นกันดั้มนะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็คือเอาไว้ยึดกับตัว จี เอ็น Source สอง นะครับเอามาประกอบกันนะฮะ แล้วก็มือสำรองนะครับอันนี้จะเป็นแบบว่ากำมือเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเอาไว้เปลี่ยนตอนจับพวกอาวุธนะฮะ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นช่วงของหัวยาน O-Raiser นะครับจะเป็นสีขาวใสนะฮะขุ่นๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเอาไปติดกับตัวยาน O-Raiser นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับเอาไว้ติดกับตัว Action Base นะครับทั้งตัว ดับเบิลโอ Gundam แล้วก็ O-Raiser นะครับไม่เหมือนกันนะฮะสองอันนี้จะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็น figure นักบินนะฮะก็จะมีเซซึนะกับตัวซาจินะครับซึ่งซาจิเนี่ยผมลงสีไว้นิดนึงแล้วแต่ก็ยังไม่มีเวลาคิดว่าค่อยเก็บนอกรอบนะครับค่อยเก็บนอกรอบประกอบเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สวยงามดีเนอะคิดว่านะครับแอบอวยตัวเองก่อน <laughs> อ่ะก็ถือ จี เอ็น Source สอง ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับส่วน ด้านข้างนะครับก็ติดตั้งตรงโล่ไว้ที่ตรง จี เอ็น Drive นะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะตัวหุ่นเนี่ยดูผิวเผินตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะแข็งแรงอยู่นะครับเดี๋ยวทดสอบความแข็งแรงกันนะฮะนี่ครับ โยก มาข้างหน้าข้างหลังโอเคซ้ายขวา นะคือ เอวก็ ไม่ไม่ไหลอะนะครับขาเขอก็แข็งแรงมือก็ยังแข็งแรงอยู่อาจจะเป็นเพราะว่ายังใหม่อยู่นะครับเพิ่งประกอบเสร็จนะตัวหุ่นนะผมพ่นเคลียร์ไว้แล้วนะครับอาจจะไม่ได้ตั้งท่า action โชว์อะไรมากมายก็ขออภัยไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะลองถือดาบตั้งขึ้นไปแล้วก็ติดเอฟเฟกต์ไว้นะฮะก็โอเคนะครับนี่ฮะตัวแขนยังรับน้ำหนักได้แข็งแรงปกตินะฮะไม่แน่ใจว่าจะปรับมุมสูงได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะฮะคิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้นะครับตั้งวันนี้ก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาติดตรง backpack ตรงนี้ละนะครับแล้วก็ที่ข้อมือก็ทำตั้งขึ้นได้นะฮะนี่ครับ ตัวแขนก็ยังโอเคอยู่นะฮะนี่ฮะรับน้ำหนักได้ปกตินะครับของ จี เอ็น Source สอง พร้อมกับตัวเอฟเฟกต์ของมันนะฮะตอนนี้นะครับที่มือขวาก็เปลี่ยนมาถือ จี เอ็น Source สาม แล้วนะครับแล้วก็ติดตั้ง Beam Effect ของมันด้วยนะครับตัวหุ่นก็ยังถือแล้วก็รับน้ำหนักของตัวดาบได้นะครับ นี่นะฮะตัวปลายดาบยังไม่โดนพื้นนะฮะ อันนี้ลองตั้งศอกเก้าสิบองศานะครับก็น่าจะโอเคอยู่ รับน้ำหนักได้ครับโอเค ถ้ายื่นไปตรงๆผมคิดว่าไม่น่าจะได้ละ เพราะว่ามันหนักนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ดูพร้อมกัน โอเคฮะ ตอนนี้ผมปรับแขนให้มันตั้งขึ้นไปกว่าเดิมนะ ตัวหุ่นก็ยังรับน้ำหนักได้นะฮะ นี่ฮะ เออ เฮ้ย เหลือเชื่อเว้ย <laughs> คือมันหนักอะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองอีกท่าหนึ่ง คิดว่าอันนี้จะได้หรือเปล่า มาดูพร้อมกันครับ ลองปรับแขนไปที่ด้านหน้าครับ ก็ยังได้ฮะ เออ เฮ้ย โอเคเลยครับนี่ นะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวหุ่นยังใหม่อยู่นะครับ ยังรับน้ำหนักได้ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งให้มันโพสท่าแบบนี้นานๆ ผมคิดว่าข้อต่อก็อาจจะมีเสื่อมบ้างนะครับ อาจจะมีหลวมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังใหม่ก็ยังโอเคครับ กูแข็งแรงอยู่ <laughs> โอเค สอบผ่านครับตัวนี้ ตอนนี้นะฮะ ผมก็เอาตัวยานโอไลเซอร์มาประกอบเข้ากับตัวหุ่นแล้วก็กลายเป็น ดับเบิลโอไลเซอร์นะฮะ ตัวหุ่นก็โอเคอยู่แหละ คือยืนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะฮะ ตัวหุ่นที่ว่ามี backpack อลังการนะฮะ ก็ต้องวางตำแหน่งขาดีๆนะฮะ จัดตำแหน่งขาให้มันโอเคแหละ คือเอียงไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ มันจะได้ balance กันนะฮะ เพราะว่าถ้าเราจัดขาตรงๆเลยเนี่ย บางทีหุ่นมันก็จะเอ็นมาด้านหลังแล้วก็ล้มได้นะครับ ที่ไหล่นี่ฮะ ก็ติดตัวที่ว่าเป็นปีกของโอไลเซอร์นะฮะ แล้วก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะฮะ เอ่อ พวก ดับเบิลโอ กันดั้มหรือว่า ดับเบิลโอ Raiser เนี่ยนะ คือผมอะแทบจะไม่เคยนำตัวยานโอไลเซอร์มาประกอบเข้าที่ตัวหุ่นเลย <laughs> นะครับ ทั้ง เอ่อ MetalBuild เนี่ยนะครับ ก็ไม่เคยเอามาประกอบเลยนะครับ ตอนที่ทำคลิปรีวิวก็เพิ่งเอามาประกอบเข้าด้วยกันนั่นแหละนะครับ Perfect Grade ก็ประกอบเสร็จก็ไม่เคยเอามาประกอบร่างเลยนะครับ เพราะว่ามันเคยมีอาการฝังใจครับ เวลาประกอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามารวมร่างกันหรืออะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วเวลาถอดออกมาเนี่ย ชิ้นส่วนมันจะหักหรือว่าชำรุดได้ ตั้งแต่นั้นก็คือแทบจะ ไม่ค่อยได้เล่นกับตัวหุ่นมักเท่าไหร่ครับ คือประกอบเสร็จถ่ายรูปเล่นก็จบกับมันละ <laughs> นะครับ ก็คือกลัวนิดนึงนั่นแหละนะฮะ โดยรวมตัวนี้นะครับ ผมก็คิดว่าการจัดท่าแอคชั่นอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็น่าจะทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มากับชุดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถือว่าเยอะอยู่นะ มี backpack ตัว O-Raiser ตัว Effect Beam ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้ออกมาโอเคอยู่เยอะนะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเมื่อ สิบ ปีก่อนผมซื้อไปเท่าไหร่วะ สองพันสองร้อย หรือไม่ก็ สองพันสี่ร้อย ประมาณนี้ ปัจจุบันราคา ราคานี้อยู่หรือเปล่า ก็ใครที่เพิ่งซื้อหรือว่ายังจำราคาได้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมซื้อครั้ง ครั้งแรกอะนะครับก็คือล็อตแรกเลยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสอง ไม่เกิน สองพันสี่ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออแล้วอะไรอีกส่วนข้อดีเนี่ยผมก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยมันก็โอเคแหละสวยงามดีนะครับคือใครที่ดู ดับเบิลโอ Gundam มาแล้วชอบ ดับเบิลโอ Gundam เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยโอเคนะครับแต่ก็ พูดถึง detail ลวดลายของตัวหุ่นเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบเรียบๆนิดนึงแตกต่างจากของเรียวเกตนะครับเพราะว่าของเรียวเกตเนี่ยลายมันจะเยอะเยอะกว่านิดนึงแหละแต่ว่าตัว เอ็ม จี เนี่ยมันก็ดูคล้ายๆกับตัวของเวอร์ชันแอนิเมชันก็คืออ้างอิงจากต้นแบบแบบนั้นแหละนะครับคือลายมันจะไม่ได้เยอะนะฮะ ส่วนการจัดท่า action ต่างๆนะก็ทำออกมาได้โอเคอยู่นะฮะรับน้ำหนักของตัว จี เอ็น Source สอง และก็ Source สาม ได้นะฮะเท่าที่ผมได้ลองดูนะแต่ก็อาจจะ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ถ้าเราตั้งท่า นานๆเนี่ยถืออาวุธหนักๆนานๆหลายๆปีหลายๆเดือนแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้ตัว ข้อต่อของตัวหุ่นเนี่ยอาจจะเสื่อมได้นะครับก็ระวังนะ ถ้าให้เทียบกับตัว เอ็ม จี ดับเบิลโอ Quanta ที่ผมเคยประกอบไว้นะครับตัวนั้นน่ะผมรู้สึกว่า ตรง backpack ของมันน่ะกับตรงไหล่ที่ว่าเป็น จี เอ็น Drive อ่ะรู้สึกว่าจะหลวมอยู่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองนะคือไหล่กับ backpack ของมันนะโอเคเลยรับน้ำหนักได้แล้วก็มีล็อกด้วยนะครับก็คือทำให้แบบว่าไม่ตกลงมานะฮะถือว่าโอเคเลย ส่วนข้อเสียนะครับส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะตอนที่เราเอา O-Raiser มาประกอบกับตัว ดับเบิลโอ Gundam เนี่ยคือช่วงหลังเนี่ยมันก็ดูใหญ่เกินแล้วก็อาจจะเทอะทะเกะกะลุงลังอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือมันอาจจะพอประกอบเป็น ดับเบิลโอ Raiser แล้วเนี่ยข้างหลังอ่ะมันก็อาจจะแบบว่าเกะกะนิดนึงแล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่มเข้ามานะครับตัวหุ่นมันก็อาจจะมีเอนไปด้านหลังบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมี Action Base เพื่อที่จะจัดท่า ของมันได้เพิ่มด้วยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นตรงจุดขยับตรงแขนของมันเนี่ยคือในความรู้สึกอะ ของเราอะอยากจะจัดแขนให้แบบว่าเออคล้ายๆแบบมา แขนซ้ายไปจับแขนขวาได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะฮะอย่างเช่นตอนที่ ถือ จี เอ็น Source สาม แล้วก็จะเอามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยออกไปแตะตรงอาวุธ จี เอ็น Source สาม เนี่ยคือมันมันแตะไม่ถึง <laughs> นะฮะคือถ้ามันทำได้มันก็จะใกล้เคียงกับในแอนิเมชันนะแต่อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อขีดจำกัดของเอ่อ หุ่นโมเดลอยู่แล้วแหละนะครับก็คงไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรือข้อเสียใหญ่โตอะไรนะฮะ สรุปง่ายๆนะครับ เอ็ม จี ดับเบิลโอ Raiser ตัวนี้เนี่ยหากใครที่ชอบ ดับเบิลโอ Gundam ผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าสะสมน่าเก็บไว้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ลูกเล่นของมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับการขยับจัดท่า action ต่างๆเนี่ยก็โอเคแข็งแรงดีนะครับขยับได้แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยไม่ไม่กระเด้งหลุดเหมือนสเกล อาร์ จี ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวหุ่นหนึ่งต่อร้อยก็ใหญ่เต็มไม้เต็มมือเราดี <laughs> นะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับก็อาจจะมารีวิวไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมพ่นเคลียร์ไว้แล้วนะครับไม่กล้าจับหรือขยับมากนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับแล้วก็หากมีเพิ่มเติมอะไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ได้เลยที่ช่องคอมเมนต์นะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะแล้วก็ไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย